สวัสดีครับอาจารย์นิพนธ์ละวันโกวิทครับ
สวัสดีครับผมพัชมานารักษ์ครับผมสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมอยู่นี่ครับอาจารย์ครับ
อ๋อนึกว่ากำลังดูไอ้ไอ้อะไรตรงนี้เยอะแยะเลยเห็นเต็มเวทีหมด
ถูกเพราะว่าด้านหลังของเรานี้นะฮะวันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ในสตูดิโอหรือว่าเปลี่ยนที่หรือเปล่า
จนเราไม่มีที่ยืนเลยนะครับนี่ต้องมายืนตรงนี้งงไปหมดเลยว่าจะคุยกับใคร
ถูก ครับผม อ่าสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่างคุยเรื่องบ้านครับกับพื้นที่นัดพบสำหรับคนรักบ้านนะครับและแน่นอนว่ายิ่งดูรายการเรายิ่งรักยิ่งรักยิ่ง
ครับ
love เลย
เลิกกันเลยเลิกกันเลยที่นี่ที่เดียวนะครับ
ครับ
True Vision เจ็ดสิบเอ็ด เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีนะครับ Home and Food Channel ครับ
หนึ่งชั่วโมงเต็มครับที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเทคโนโลยีเกี่ยวกับบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่มีคำว่าบ้านมาผสมนี่แหละฮะเราพูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยนะฮะและแน่นอนว่าคุณผู้ชมเองอย่าลืมโทรศัพท์มาพูดคุยกับเราถามคำถามหรือว่าปรึกษาอะไรก็ได้
ได้เลย
สองหมายเลขของเราครับศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่หรือ ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม ห้า รวมถึง Facebook แล้วก็อีเมลด้วยนะครับอาจารย์ฮะตกลงเฉลยได้ยังฮะว่า อะไรเยอะแยะเลยวันนี้
อะไรวันนี้มันรกไปหมดเลยแต่ว่าไอ้ความวุ่นวายตรงนี้เนี่ย
เออเออเนี่ยคืออะไรฮะ ครับ
เราเรากำลังจะเปลี่ยนความร้อนให้เป็นความเย็นนะ
โอ้เหรอ
อ่า
คือคือมันเหมือนแอร์ข้างหลังผมเนี่ยเหมือนคอมเพรสเซอร์แอร์
เออ ก็แอร์นั่นแหละก็แอร์นั่นแหละนั่นแหละแหละ
เอานี่แอร์นะ ข้างบนนี้แอร์
เออแต่มันมีมีมันเรียกว่ามีคลอดลูกออกมาอีกตัวหนึ่งนะฮะข้างล่างนี่ครับข้างล่างแล้วไม่ใช่ขาแอร์นะครับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมหัศจรรย์มากเป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัล
ครับ อืม
ไทยไทย Thailand Energy Award สองพัน
ครับผมนี่นะมีโล่รางวัลการันตีด้วย
สิบเอ็ด ครับ ได้ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ
คืออย่างนี้บอกง่ายๆผมขอเดาแล้วกันอาจารย์น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
อ่า
ก็คือคือบ้านเราเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแหล่งผลิตความร้อน
ครับ ใช่ฮะ
หนึ่งหลังก็จะมีความร้อนออกมาส่วนหนึ่ง
อ่ะแอร์ละแอร์
หลายหลายหลังก็ออกมาเป็นโอ้โห
รู้แล้ว
แล้วยิ่งถ้าคอนโดทั้งตึกเนี่ยเป็นร้อยร้อยห้องนะติดแอร์ทุกห้อง
ฮะ ครับ
มันก็พ่นความร้อนออกมานะออกมาสู่บรรยากาศโลกก็ร้อน
ครับ อืมโลกก็ร้อน
โลกก็ร้อน
ไอ้บ้านที่ไม่ได้ติดอยู่ข้างหลังบ้านก็ร้อน
ใช่ใช่อ่า
โอ้โห วันนี้เราจะมาดูกันว่าเอาไปทำประโยชน์อะไรได้
วันนี้ เราจะเปลี่ยนความร้อนที่ออกมาเนี่ย
ครับผม
นะครับให้มันเย็นลง
ครับผม
นะครับและไอ้ความร้อนที่เราเคยปล่อยไว้ให้โลกเนี่ย
ครับ
เราไม่ปล่อยละ
อ้าวเอาไปไว้ไหนอะ
เราจะกลับเอากลับมันมาใช้
ใช้ได้ยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับต้องมาถามผู้เชี่ยวชาญผู้นี้แขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท
อ่า
Advanced Exchange Technology จำกัดคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณอัจฉริยะขอไปครับคุณอัจฉราปู่มีหรือว่าคุณเก๋นั่นเองครับผมเชิญครับ
อาใช่ อ่า
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับเชิญตรงกลางเลยครับคุณเก๋ครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
เชิญครับ
คือในความคิดผมเนี่ยคือเป็นอัจฉริยะไง
อ่า
เออเพราะว่าแหมทำเรื่องตรงนี้ได้เนี่ยต้อง อัจฉริยะน่าดูเ
ครับ
อ๋อ
ชิญนั่งก่อนเลยครับ
เชิญนะครับเชิญ
อ๋อค่ะ
คุณอัจฉริยะครับคุณอัจ
เดี๋ยวเรามาคุยเป็น
อัชราแ
อัช
ค่ะอัชรา
ปลว่าสวย
รา อ่า
น่า
แปลว่านางฟ้าค่ะจริงๆแล้ว
นางฟ้าเหรอ
จริงๆค่ะ
อะไร
อ๋อ
แล้ว
ไม่น่ามาอยู่กับไพร่ฟ้าอย่างเราเลยนะฮะ
<laughs>
ถามพี่เก๋ก่อนขออนุญาตเรียกพี่เก๋แล้วกันนะฮะพอแนะนำไปว่าเอ๊ะอาจารย์บอกว่านำความร้อนที่ปล่อยไปสู่
ได้ค่ะ
อืม
บรรยากาศมากักเก็บไว้แล้วใช้ประโยชน์ได้
อืม
ค่ะ
แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเครื่องที่เราเห็นอยู่ในห้องส่งวันนี้ครับ
วันนี้เนี่ยมาโชว์สองมาโชว์สอง Product ของบริษัทนะคะ
ครับ
ก็คือฝั่งตัวทางด้านนั้นเนี่ยเรียกว่า PAC Frenergy เป็นเครื่องทำน้ำร้อนจากแอร์
ครับ
นะคะ ก็คือเครื่องทำน้ำร้อน
ฮะ
จากแอร์
เออ
ก็คือปกติอย่างเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกก็คือว่าแอร์เราจะเป่าความร้อนทิ้ง
ครับ
ครับผม
ครับ
เราก็ขโมยเก็บกักมันเอาไว้มาเก็บไว้ใน
ขโมยมาอ่า
ฮะ
ถัง
นี่นี่
เอามาทำน้ำร้อน
โอ้โอ้โอ้
นี่นี่
ค่ะตัวนี้
น้ำร้อนที่ว่านี้คือเอาไปใช้ประโยชน์ในบ้าน
ใช่ค่ะถูกต้องเอาไปอาบน้ำ
เหมือนที่เรา อ่าอ่าอ่า
เอาไปล้างจานเอาไปต่อเข้าเครื่องซัก
ครับ
ซักผ้า
ผ้าไปซักผ้าได้
อือหือ
อืม
เวลาเข้าไปซิงก์ก็เอาไปล้างจานหรือคุณแม่บ้านก็สามารถที่จะเอาไปต้มไข่ต้มผักโดยใช้แก๊สน้อยลงล้างจานก็ล้างได้สะอาดขึ้นถ้าเข้าพวกเครื่องซักผ้าฝา
ครับผม โอ้
ซักผ้าอ่า
หน้า ก็ใช้ฮีเตอร์ในตัวเครื่องซักผ้าน้อยลง
ครับ อือหือ
อ๋อใช่เพราะว่าบางทีมันมีโปรแกรมมาที่กดแบบซักร้อนซัก
ประมาณนั้น ถูกต้องค่ะ
ฮะ
เย็น
ค่ะ
อ่า
ผ้า
อ๋อ
ซักเช้า
สะอาดขึ้นด้วย
สักเที่ยง
ซัก เที่ยง
สักกี่รอบดีครับอาจารย์ครับ
<laughs> ซักส่วนใหญ่ซักดึกอ่ะเพราะเช้าเช้าก็ตื่นไม่ไหว
เอาว่าสักกี่รอบไม่เป็นไรประหยัด
แต่ว่าใช้ได้
อ่า
คือผมเข้าใจถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นั่นแปลว่าถ้าเกิดผมมีเจ้าอุปกรณ์เหล่านี้แล้วเนี่ยนะฮะ ผมไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องทำน้ำร้อนในบ้านก็ได้
ถูกต้อง
ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นที่เอาไว้ล้างจานหรืออะไรก็ได้
ถูกต้องทดแทนได้เลยค่ะใช่ค่ะ
เพราะเครื่องนี้ช่วยได้
อืม
มันดีไปป่ะฮะ
ไม่ไม่ดีไปค่ะอันนี้ดี
มันเป็นไปได้ไหมเอ
เออมันเป็นไปได้จริงๆเหรอฮะ
เป็นไปได้เป็นไปได้จริงๆค่ะ
อ นะไม่ต้องมีเครื่องทำน้ำร้อนเลย
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ถ้าไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่นในห้องน้ำเนี่ยมัน
ครับ
ครับ
ก็จะปลอดภัยด้วย
อือฮึ
เพราะว่า เครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนในห้องน้ำเนี่ยมันเป็นสื่อของไฟ
ครับ
ครับ
หลายๆคนก็จะ
อ๋อ
ทราบกันดีว่าเคยฟังข่าวเนาะว่าโดนอาบน้ำอุ่นแล้วช็อตแล้ว
ครับ
ช็อต
รั่วแล้วก็เสียชีวิตอะไรพวก
เออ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 เขาจะเขียน
ครับ
นี้ค่ะ
ไว้นะฮะว่ากรุณาติดอ่าสายดิน
ก็ อ่า สายดินเออเขียนไว้
อันตรายถึงชีวิตถ้าไม่ติดตั้งสายดิน
ใช
ใช่จะเห็นทุ่กเครื่องเลยเวลาไปอาบน้ำทุกครั้งนะเราจะนึกว่าเดี๋ยวอาบเสร็จจะร้อนไหมเนี่ย
ครับ ครับผม เออแล้วติดหรือยัง
เพราะ ติดป้ายทุกอันเลยนะ
แล้วเราอยู่ชั้นเจ็ดสิบในคอนโด สายดินจะถึงดินไหม
ค่ะ
ที่สำคัญตอนโดนไฟดูดเนี่ยตอนนั้นนะคนมาช่วยเราเราคงโอ้โหแบบเปลือยแน่นอนไม่ได้ใส่อะไร
ครับผม เอออายนั่นน่ะสิ
อาย
ค่ะ
นะฮะ
เออ
ก็นี่ก็จะเป็นภาพก็จะเป็นที่ติดตั้ง
อ๋อ
ครับครับ
ตาม โครงการบ้านจัดสรรนะคะคอนโดมิเนียมอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะคะก็จะเป็น
ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้ตัวที่เป็นสแตนเลสเนี่ยเราจะตัวที่ทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายนะคะจะเป็นภาพที่
ครับ
ครับ
เป็นตัวถังด้านนอกเป็นสแตนเลส
ครับ
นะคะแล้วก็ตัวทางด้านขวาเนี่ยตัวตัว
อือฮึ
cover จะเป็นเหล็ก galvanize พ่นสี
ก็ไม่ขึ้นสนิม
ถูกต้องค่ะคือตัวฝั่งที่เป็นสเตนเลสเนี่ยก็เหมาะกับการใช้งาน heavy duty นิดนึงอาจจะเป็น
ครับ
โรงแรมธุรกิจริมทะเลที่อาจจะมีกรด
ครับ
อ๋อกลัวพวกไอ
เกลือ
อ๋
เค็มไออะไรครับ
ถูกต้องใช่ค่ะเป็น heavy duty แต่ว่าถ้าเป็นตัวสี
อ
อืม
ขาวที่เป็นเหล็กพ่นสี เนี่ย
ครับ
มันจะไม่สะท้อนแสงติดตั้งตามบ้านพักอาศัยในกรุงเทพ
อืม
ก็ดีนะครับเพราะว่ามันมันดูแบบเออเป็นส่วนประกอบของตัวบ้านไปด้วยนะดูแล้ว
พวกนี้โอเค ถูกต้องค่ะ
ครับ
ไม่เป็น
สวยงาม
ครับ
ผังอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันเหมือนเฟอร์นิเจอร์นะ
ถูกต้อง
เออ
ใช่ค่ะ
ของอย่างหนึ่งเออ
ทาสีได้
ค่ะ ส่วนตัวที่สองที่วันนี้มาโชว์ก็ด้านหลังอาจารย์
ครับผม
ตัวนี้เรียกว่า PAC Dual Safe ค่ะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเครื่องปรับอากาศทำน้ำร้อน เมื่อสัก
คือตัวนี้เลยนะ
คือคือชิ้นไหนฮะ
ครู่ จะเป็นทั้งชุดนี้เลยค่ะ
อ๋อรบกวนอาจารย์
คือตัวนี้
ทั้งชุดเลยค่ะ
นิพนธ์ ขยับให้คุณผู้ชมชมนิดนึงแล้วกันนะฮะคุณเก๋ไม่เป็นไรครับคุณเก๋สวยนั่งแล้วสวยแล้วฮะ
ได้ได้ขออนุญาตเอาเอาละคะเอาได้ได้ <laughs> ได้ค่ะได้ ก็คือ
อ่าผมไม่สวยนะผมต้องขยับ
ไม่สวยอาจารย์
<laughs> ผมหล่ออย่างเดียว
อาจารย์หน้าตาดีพอ
ค่ะเมื่อสักครู่ตัว Finergy เนี่ยเราไปต่อกับแอร์
อ่า
ครับ
ยี่ห้ออะไรก็ได้แอร์ที่มีอยู่เดิม
ครับ
อ่าฮะ
กับบ้านก็ได้
ที่เป็นกล่องกลมๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยกรณีค่ะเราจะเป็นตัวเครื่องปรับอากาศ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ถังน้ำร้อนเนี่ยทั้งเซตเป็นยี่ห้อ
อือฮึ
PAC ของเราเลย
อันบนนี้คือแอร์อันกลางนี่คือ
ถูกต้องค่ะ condensing unit
ครับ
แล้วถังน้ำร้อนคือ
ด้านล่างสุดเนี่ยค่ะ
ด้าน
อ๋อ
ไม่ทราบ
ล่างเดี๋ยว
อันนี้
ที่ในกล้องเห็นไหม
รบกวนกล้องซูมนิดนึงนะฮะ
อ๋อที่ที่เราไม่เข้าใจตอนแรกว่าทำทำไม
เนี่ยค่ะ
ครับ
มามาตั้งทำไม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ขาตั้งแอร์นะคะ
ไม่ใช่ขาตั้งแอร์
ถูกต้องค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะเหมือน Frenergy เลย แต่เป็นถังเหลี่ยมและเป็นถังแนวนอน
ครับ อ๋อ ออกแบบมาใหม่เพื่อให้มันเป็นเซตของมันเพราะงั้น
ถูกต้องใช่ใช่ค่ะเวลาวางจะสวยงามไม่เกะกะ
เพราะงั้นถ้าท่านผู้ชมที่ที่เอ่อกำลังคิดจะติดตั้งแอร์หรือซื้อน้ำเครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่นใน
ครับ
ค่ะ
เวลาเดียวกันนะฮะที่ยังไม่ติดตั้งหรือกำลังจะเปลี่ยนใหม่
ค่ะ
ครับ
ก็หนึ่งสองสามนี้คุณได้เซตเดียวแล้วก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างทั้งแอร์และเครื่องทำน้ำ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อ๋
อุ่นน้ำร้อนนะครับ
ถูกต้องค่ะ
อคือข้างล่างก็จะเป็นที่เก็บน้ำว่างั้นเถอะ
ทางนี้ ใช่ค่ะ
ข้างล่างมีน้ำเก็บน้ำไว้
ใช่เก็บน้ำไว้ตัวเดียวนี่ใช้ได้ทั้งบ้านนะคะ
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องติดตั้งห้องน้ำตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
อ่าอ่ากี่ห้องก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นกี่ตัวไม่ต้อง
อืม
อืม
ครับ
เราก็ใช้ถังเนี้ยต่อท่อไปยังจุดต่างๆ ที่ใช้น้ำร้อนในบ้าน
ครับ
ต่อไปห้องครัวก็ได้
อืม อ๋อ
นะคะ ต่อไปตรงแถวแถวลงรถก็ได้เผื่อจะไปล้างรถ
อืม ครับ อืม
แบบติดยางมะตอยมาแมลงตายอะไรมาพวกเนี้ยจะล้าง
ครับ เออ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 
เออ
ง่าย
อ๋อคือคือแปลว่าถ้าเกิดเราจะใช้กับพวกเครื่องทำน้ำร้อนในห้องน้ำก็ไม่จำเป็นต้องไปติดแอร์ตรงห้องน้ำไม่เกี่ยวกัน
อ่ะถูกต้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ต้องไม่ต้อง
เออเราโยงท่อได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะขอบคุณอาจารย์มากครับผมแม่ไอ้อาจารย์ขยับเก้าอี้มาทางซ้ายเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ก็ผมอยากนั่งใกล้คุณปู
<laughs> อ่ะอย่างที่เห็นแล้วว่าโอเค
อ้าวก็นามสกุลอะไรนะคุณอัจฉราปู
ปูมี
อ่าตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ
ไม่ใช่คุณปูนะคะคุณเก๋ค่ะ
มาแรงมาแรง เออ
คุณเก๋นะ
เดี๋ยวนะเห็นสองเครื่องแล้วเออเออมันทำงานได้จริงว่าเอ๊ะจากแอร์ที่มันปล่อยอากาศร้อนมาแล้วก็มาทำน้ำร้อน
<laughs> อ่า
คุณผู้ชมอาจจะยังงงอยู่นะครับว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงมันทำได้อย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะคุยในรายละเอียดอ่าเดี๋ยวจะมาดูว่าทำงานยังไงแล้วเราไปใช้ยังไง
ครับ ทำไมฮะอาจารย์อาจารย์หยิบ